วันที่ สิบเก้า มิถุนายน มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญจากทั่วทุกมุมโลกดังนี้ หนึ่ง เวลาตีหนึ่งนาฬิกา อัตราดอกเบี้ยกองทุนของรัฐบาลกลางประจำเดือนมิถุนายนจากธนาคารกลางสหรัฐ คาดการณ์ว่าจะคงที่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สอง เวลาตีหนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที การแถลงข่าวของ เอฟ โอ เอ็ม ซี สาม เวลา สิบแปดนาฬิกา อัตราดอกเบี้ยธนาคารอย่างเป็นทางการประจำเดือนมิถุนายนจากธนาคารแห่งประเทศอังกฤษ คาดการณ์ว่าจะคงที่ที่ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเป็นข่าวโฆษณา bitazza Thailand พร้อม support คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าคุณกำลังเจอปัญหาเรื่องการซื้อขาย รู้สึกกังวลเรื่องความปลอดภัยของสินทรัพย์ หรือมีคำถามเรื่องการยืนยันตัวตน เค วาย ซี ทีมงานลูกค้าสัมพันธ์ของ bitazza Thailand พร้อมดูแลและอยู่ข้างๆคุณเสมอ สามารถติดต่อเราผ่านช่องทางหลักได้ที่แอป bitazza Thailand ในโหมดช่วยเหลือ เพื่อพูดคุยกับทีมงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ววันนี้ โดยทั้งหมดนี้คือข่าวสารและตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่จะมีการประกาศขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อตลาดค่าเงินและตลาดสินทรัพย์เสี่ยง นักลงทุนควรติดตามข่าวสารเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด